สวัสดีครับ สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนะครับผม มาเจอกันนะครับในเกม seablip นะ เกมที่เราจะสร้างบ้านนะครับผมเป็นเกม 2 มิติ Adventure RPG เปิดโลก Pirate นะครับผมโลกโจรสลัดนะฮะ เราสามารถสร้างบ้านในดินแดนได้นะครับผมสร้างเรือได้นะฮะต่อสู้กับโจรสลัดนะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับผมคุณก็จะสามารถที่จะขุดสมบัติตกปลา แล้วก็เชิญชวน หมีขั้วโลก มาเป็นเพื่อนได้นะครับ ตัวอย่างเกมเป็นประมาณนี้นะครับผม ขุดดินตกปลาตัดไม้นะครับผม เขาบอกว่ารูปแบบมันคล้ายๆกับ Stardew Valley นะครับผมในรูปแบบ 2D นะ จริงแล้วมันคล้ายๆเกมไทยเกมหนึ่งนะครับผมที่หลายคนอาจจะเคยเล่นนะครับ มันคือเกมสารไทยนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นนะครับผมก็จะเข้ามาในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับ สรุปสั้นๆง่ายๆครับผมไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นก็เข้ามาลองดูได้นะ เกมนี้ไม่ฟรีนะครับผมรักทุกคนนะครับ สวัสดีทุกช่วงเวลาครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ